สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะมาพูดถึงสิ่งสิ่งหนึ่งนะครับ ที่เป็นตัวนำพาทุกคนเข้าสู่การเล่นพนัน ทางหนึ่งนะครับ นั่นก็คือการที่คนคนหนึ่งนะครับ ที่มีชื่อเสียงมี คนติดตามนะครับ เป็นไอดอลของหลายๆคนแต่กลับมาโพสต์ เชิญชวนเล่นพนันนะครับ ซึ่งผมก็คิดว่าอันนี้ผมน่าจะเซฟตัวเองสุดละ อันนี้คือรูปที่ผมแคปเขามานะครับ แต่ผมถมให้หมดแล้ว จะได้ไม่รู้ว่าเป็นใครนะครับ แต่ผมจะให้ดูที่ยอดไลค์นะครับ นี่นะครับ ผมจะให้ดูแค่ว่าตรงนี้นะครับ คุณคิดดูคนที่มีคนกดไลค์ระดับเนี้ยต้องมีคนที่ต้องเป็นคนที่มีคนติดตามขนาดไหน ก็พอจะคาดเดาได้นะครับ ก็ต้องเป็นหลักหมื่นถึงหลักแสนคนขึ้นไปเท่านั้นนะครับ ถึงจะ มียอดไลค์ต่อรูปภาพได้ถึงขนาดนี้นะครับ ก็ไม่ได้อยากจะว่าอะไรเขานะครับ ก็คือเป็นคนที่ผมก็ติดตามมานานแล้วแหละ ก็ชอบเหมือนกัน แต่คือเสียดายตรงที่ว่า เขากลับกลายเป็นคนที่ นำ แฟนคลับไปสู่ การพนัน ไปสู่อบายมุขนะครับ ซึ่งก็โอเคเขาอาจจะ จำเป็นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ที่จะต้อง มาโพสต์ลิงก์การพนันพวกนี้นะครับ แต่ก็ มันก็เป็นทางหนึ่งนะครับ ที่ทำให้เยาวชนวัยรุ่นต่างๆนะครับ เข้าไปเล่นนะครับ เพราะว่าขนาดไอดอลของเขาเองยังมาโพสต์ชวนเล่นเลยจริงป่ะ เรามีคนที่เราแบบชอบที่เราติดตาม เราก็อยากเป็นแบบเขา อยากใส่เสื้อผ้าแบบเขา อยากทำตัวแบบเขา มีเขาเป็น ไอดอลประมาณนี้ครับ อยากแบบเป็นเป็นตัวอย่างเงี้ย และอยู่ๆเขามาโพสต์ แล้วก็ตามด้วยอย่างนี้นะครับ เห็นไหม ฟรีหนึ่งร้อย ยูสใหม่ปังๆ เห็นไหม คือผมแบบเฮ้ย ไม่รู้ทำไงนะ คือเราก็ไม่ได้มีชื่อเสียงใช่ไหม แต่เขาก็มีคนติดตามเป็นหมื่นเป็นแสน แต่กับเรามันก็แค่ยูทูบเบอร์หน้าโง่ที่ เสนอตัวเป็นคนที่ต่อต้านการพนัน <laughs> ขำว่ะ แต่ก็อย่างว่าครับ ก็อยากจะบอกถึงน้องๆทุกคนนะครับ ที่มีไอดอลของตัวเองแล้วเขามีพฤติกรรมชวนเล่นพนันแบบนี้ก็ อย่าไปทำ อย่าไปเล่นนะครับ ก็ หวังแค่ว่า พวก เอฟ ซี พวกเด็กๆน้องๆหนูๆจะ มีสตินะครับ ว่าการเล่นพนันเนี่ยมันจะทำให้ชีวิตเราไม่เจริญนะครับ ก็ หลายๆคนที่เล่นพนันออนไลน์ไม่มีใครได้ดีเลยนะครับ อย่างที่ผมเคยแนะนำกลุ่มไปนะครับ กลุ่ม กลุ่มของคนที่เขาเลิกเล่นพนันต่างๆ เขาก็มาแชร์นะครับว่า ในชีวิตเขาเนี่ยหลังจากเล่นพนันออนไลน์เป็นไงบ้าง แต่ละคนเจออะไรมาบ้าง บางคนเสียอะไรไปบ้าง เสียแฟน เสียพ่อเสียแม่ อันนี้ไม่ได้หมายถึงเขาตายจากชีวิตนะครับ เขาหมายถึงแบบตัดความสัมพันธ์ภายในครอบครัวไง อาจจะ ของที่มีนะครับ รถยนต์ เสื้อผ้าแหวนทอง มรดกต่างๆที่มีนะครับ หมดไปกับการเล่นพนัน มีมรดกอะไร มีทรัพย์สินอะไรก็เอาไปขายเพื่อเอาเงินมาเล่นพนันนะครับ มันมีตัวอย่างให้เห็นเยอะมาก ผมก็แค่เป็นห่วง น้องๆ เยาวชน ทุกๆคนเลยนะครับ ที่คิดจะไปเล่นการพนันไม่มีใครได้ดีจากการเล่นพนันเลยนะครับ มีแต่เจ้าของเว็บเท่านั้นที่ได้เงินจากพวกคุณนะครับ เสียดายมากเลยนะ คนนี้มันเขาน่ารักมากเลย แล้วผมชอบเขามาก ชอบแบบชอบน่ารักอะชอบในความน่ารักของเขา แต่คือกลายเป็นว่าเขา ก็หลายหลายโพสต์ของเขาเหมือนกันนะ ผมเสียแอบเสียดายตรงนี้แหละ ตรงที่ว่าทำไมเขาถึงเลือกรับงานของพวก เว็บพนันพวกนี้ ทำไมถึงไม่ไปทำอย่างอื่น ที่มันไม่เกี่ยวกับอะไรพวกนี้ แต่ก็มันเป็นชีวิตของเขานะครับ แต่ก็คือถ้าในแง่กฎหมายด้วยนะครับ การที่เป็นคนนำ ไปสู่การเล่นพนันเนี่ย มันโดนข้อหาอะไรวะ แป๊บนึงนะครับ ผมขออนุญาต ดู Google ชวน เล่น พนัน ข้อหา เออ ลืมเปิดเน็ต นี่นะครับ จะโดนข้อหานี้นะครับ พรบการพนันของ สองสี่เจ็ดแปด โอ้โห ใช้มานานเหมือนกันเนี่ย มาตรา สิบสอง ระบุว่าผู้ใดจัดให้มีการเล่นหรือทำการ ทำอุบายล่อช่วยประกาศโฆษณาหรือชักชวนโดยทางตรงหรือทางอ้อมให้ผู้อื่นเข้าเล่น หรือเข้าพนันในการในการเล่นซึ่งไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าพนักงานหรือรับอนุญาตแล้วแต่เล่นพลิกแพลงหรือผู้ใดเข้าเล่นหรือเข้าพนันในการเล่นอันขัดต่อบทกฎหมายอะไรนี่นะครับ อ่ะ ลองเข้าไปอ่านดีว่า จะโดนข้อหาอะไรนะครับ มีความผิด โอ้โห ดูดิ ขนาดผมเข้ามาในเว็บนี้ ดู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 มันยังยิงแอดนะฮะ ยิงโฆษณา พนันนะฮะ ของค่าย พี จี ค่ายดัง ค่ายดังเลยเนี่ย <laughs> ไอ้ห่า กูมา มาบอกมาเตือนคนอื่นว่าอย่าเล่นพนันแม่งโฆษณาพนันแทรกเข้ามา ไอ้เวร อ่า นี่นะครับ มาอ่านต่อนะครับ มีโทษจำคุกสูงสุด สาม ปีนะครับ พรบการพนัน พศสองสี่เจ็ดแปด มาตรา สิบสอง นะครับ ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ สาม เดือนขึ้นไปจนถึง สาม ปี ปรับตั้งแต่ ห้าร้อย ไปจนถึง ห้าพัน บาท ถ้าเป็นความผิดในการเล่นอื่นใดตามพระราชบัญญัตินี้ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน สอง ปี หรือปรับไม่เกิน สองพัน บาท หรือปรับ นี่นะครับ หนึ่งพัน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ แหม ก็มันก็ไม่ได้ร้ายแรงอะไรหรอกครับ แต่คือ เนี่ยเนี่ยผมพูดถึงตรงข้อกฎหมายตรงนี้มันดูไม่ได้ร้ายแรงอะไรเลยนะครับ แต่สำหรับคนที่หลงเข้าไปเล่นแล้วติดเนี่ยมันร้ายแรงถึงชีวิตเลยนะครับ บางคนสูญเสียเงิน สูญเสียสินทรัพย์ สูญเสียทรัพย์สิน สูญเสียทุกอย่างนะครับ พ่อแม่แฟนลูก ทุกอย่างถ้าเกิดเขาถึงจุดนั้นเนี่ย เขาอาจจะ เลือกที่จะฆ่าตัวตายก็ได้นะครับ ก็อยากจะเตือนไปถึงคนที่มี แฟนคลับ ไอดอลนะครับ อย่าไปเล่นตามที่เขาแนะนำให้เล่นแบบนี้นะครับ มันอันตรายถึงชีวิตนะครับ ไม่ได้ขู่อะไรนะครับ ก็แค่เป็นห่วงเฉยๆ ยุคนี้การเข้าเล่นพนันเนี่ยมันง่ายมากนะครับ แค่มีโทร โทรศัพท์ มีเน็ต แค่นั้นเอง แล้วก็มีเงินในบัญชีธนาคาร เดี๋ยวนี้คือไม่ต้องพกเงินสดนะฮะ แค่มีเงินในแอปธนาคาร คุณก็พร้อมที่จะเสียตังค์กับการเล่นพนันได้อย่างง่ายดายนะฮะ ก็ฝากไว้ถึงทุกๆคนนะครับ ก็เจอการพนันออนไลน์อย่าไปเล่นนะครับ มันมีแต่เสียกับเสียนะครับ คนที่ได้คือเจ้าของเว็บเท่านั้น แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ ที่มีเน็ตไอดอลดังๆที่ตัวเองชื่นชอบ และเขาดันไปโฆษณาชวนเล่นพนันพวกนี้ ก็อย่าไปเล่นนะครับ เตือนด้วยความหวังดีนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับผม